สวัสดีค่ะ มีข่าวของป้าที่มีความเดือดร้อนมาฝาก เปิดยอดบริจาคช่วย ป้าแอ๊ด หลังเครียดเพราะไม่มีเงินผัวป่วยต้องแย่งข้าวหมากิน ร้อยตำรวจตรีพรศักดิ์เสน่หารองสวปสภ.เมืองฉะเชิงเทรา รับแจ้งเหตุว่ามีบุคคลนั่งเหม่ออยู่ริมน้ำบริเวณเขื่อนริมแม่น้ำบางปะกงอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทรา ก่อนพบป้าแอ๊ด อายุ ห้าสิบ ปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทราจึงช่วยเหลือขึ้นมาด้านบน และสอบถามถึงสาเหตุจนทราบว่าป้าแอ๊ดทำงานหาเงินคนเดียวไม่พอใช้จ่ายค้างค่าบ้านค่าจักรยานยนต์ มิหนำซ้ำสามียังป่วยเส้นเลือดในสมองตีบต้องไปแย่งข้าวหมากินเพราะความหิวนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเริ่มมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทรา ได้นำจานดาวเทียมทีวีมาติดตั้งให้ป้าแอ๊ดหลังถูกโจรขโมยไปก่อนหน้านี้ ต่อมานายกฤษดามหาวิริโยไทย ประธานกรรมการวัดสมานรัตนารามตัวแทนพระราชวชิระประชานาถเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามนำเงินสดมามอบให้ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค นอกจากนี้ตัวแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา หัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา เข้าพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยยอดเงินบริจาคที่เปิดรับให้กับป้าแอ๊ดณเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้ว นางสาวปราณีประทุมมาหัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดเผยว่าตอนนี้ได้พูดคุยว่าจะลงมาเยี่ยมบ้านทุกเดือน ร่วมกับผู้นำชุมชนและแนะนำสิทธิสวัสดิการผู้พิการและผู้สูงอายุ โดยตอนนี้ประสานโรงพยาบาลพุทธโสธรให้พาป้าแอ๊ดไปตรวจสุขภาพ เนื่องจากเครียดนอนไม่หลับมาหลายสัปดาห์แล้วเพื่อให้พูดคุยกับหมอและให้ยารักษาตามอาการต่อไป ขอยินดีกับป้าด้วยนะคะมีคนช่วยเหลือแล้ว ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ